อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องอนุบาล1/2ค่ะ
วันนี้มาพบกับวิชาสปช.นะคะ ทักษะเสริมประสบการณ์ค่ะ
เดี๋ยวเราไปอ่านเริ่มบทเรียนกันเลยค่ะเด็กๆ
ดุอาเริ่มบทเรียน ร็อบบี้ซิดนีอิลมัน วิชาหัดอ่านภาษาไทยค่ะ
การบ้านวันนี้วิชาสปช.นะคะ ในหน่วยข้าวค่ะ ให้นักเรียนจับคู่ภาพกับเงานะคะ ภาพแรกมีชาวนาถือเคียวอยู่ ให้เด็กๆดูสิคะว่าเงาของชาวนากับเคียวคือภาพใด แล้วให้เด็กๆโยงไปหาเลยนะคะ ข้อที่2เป็นรูปเคียวค่ะ เงาของเคียวรูปไหนคะ ให้เด็กๆลากไปหาเงาของเคียวเลยค่ะ รูปที่3ควายค่ะ เงาของควายคือภาพไหนให้เด็กๆลากไปหาเงาของควายเลยนะคะ ต่อไปหน้าที่19นะคะ ให้นักเรียนเขียน วงกลมล้อมรอบรูปเคียว5อัน ให้เด็กๆสังเกตในช่องสี่เหลี่ยมนะคะว่า มีรูปใดที่เป็นรูปเคียวนะคะ ให้เด็กๆวงกลมทุกรูปเลยค่ะ ทั้งหมดมี5อันนะคะ ให้เด็กๆสังเกตดูนะคะ
หน้าถัดมานะคะก็คือจับคู่ภาพรายการอาหารจากข้าวให้สมบูรณ์ ภาพที่1คือภาพไข่ดาว ภาพที่2คือภาพข้าวผัด ภาพที่3คือภาพข้าวต้มนะคะ เด็กๆลองสังเกตนะคะว่าเราจะเห็นแค่ครึ่งจานนะคะแล้วเรามาหาส่วนที่ขาดหายไปอีกครึ่งจานกันนะคะ ซึ่งอยู่ด้านล่างนี่ค่ะ เด็กๆสามารถโยงเส้นได้เลยนะคะ ว่าครึ่งหนึ่งที่หายไปของจานไข่ดาวเนี่ยคืออะไรนะคะ ครึ่งหนึ่งที่หายไปของจานข้าวผัดเนี่ยคือภาพไหน ครึ่งหนึ่งที่หายไปของข้าวต้มคือภาพไหนนะคะ คนไหนทำได้มาชาอัลลอฮ์เลยค่ะ
ดุอาปิดการเรียนการสอนซุบฮานะกัลลอฮุมมะวะบิฮัมดิกะอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตะอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยกะ
สัปดาห์หน้านะคะ จะเป็นวิชาอะไรเด็กๆเดี๋ยวเราไปลุ้นกันในสัปดาห์หน้าเลยค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์